เขารู้สึกเสียดายไหมนะคะที่เลิกกับคุณนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันซิว่าหลังจากที่คุณอาจจะเป็นคนเดินออกมาหรือว่าเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ทิ้งคุณไปนะคะมาดูกันว่าเขาเนี่ยรู้สึกเสียดายคุณหรือเปล่านะคะอยากได้คุณคืนไหมนะคะก็ไม่นับรวมว่าคุณจะอยากให้เขาคืนมาหรือเปล่านะคะเราก็ทำ random ให้นะคะสำหรับใครที่อยากรู้ในหัวข้อนี้นะคะโอเคหญิงจะเลือกไพ่มาทั้งหมด10ใบนะ ทำสีผมใหม่นะคะ <laughs> ไปทำสีเหมือนหญิงนะดูหน้ามันไบรท์ขึ้นนะคะ ไปดูซิ Hermit นะคะ8ดาบ The World นะคะ Emperor 2ดาบนะคะ Chariot เด็กถือถ้วยเด็กถือไม้เท้า3ไม้เท้าแล้วก็ไพ่7ไม้เท้านะคะถามว่าเสียดายไหมนะคะเต็มเต็ม 100% เลยนะคะคุณน่าจะดูดีขึ้นนะน่าจะดูดีขึ้นน่าจะดูรักตัวเองมากขึ้นน่าจะดู เหมือนกับคุณ ตัดเขาได้แล้วอะแต่เขาอาจจะยังตัดคุณไม่ได้นะคะรู้สึกว่าลังเลรู้สึกว่าเอ๊ะที่เขาทิ้งคุณไปเนี่ยเขาคิดถูกหรือเขาคิดผิดนะเหมือนเขาจะคิดผิดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีความลังเลเกิดขึ้น ในใจของเขานะคะ ซึ่งคนคนนี้นะคะอาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะเด่นมากเลยนะคะเป็นแบบChariot แล้วก็เป็นไพ่ Emperor นะคะอันนี้ก็คือเป็นไพ่ต่างชาติต่างภาษานะคะอาจจะเป็นคนที่อายุห่างกับคุณมากๆนะคะอาจจะแก่กว่าไปเลยหรือว่าเด็กกว่าหลายๆปีนะคะคนที่แบบชอบมีปัญหาความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับคุณมาก่อนนะคะเพราะไพ่8ดาบเนาะมันแบบอารมณ์มันเหมือนไม่ได้เปิดนะคะแล้วก็ อาชีพนะคะอาจจะเป็นคนในเครื่องแบบก็ได้นะคะทหารตำรวจสจ๊วตนักบินข้าราชการนะคะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับวงการออนไลน์นะคะวงการบันเทิงก็ได้นะคะแล้วก็เป็นคนที่ทำงานอยู่ในวงการแพทย์หรือการศึกษานะคะเด่นมากๆเลยนะคะเขาเสียดายคุณนะแล้วเขาจะ action อะไรมาไหมนะคะเดี๋ยวหญิงดูซิ Empress นะคะเขาเสียดายคุณจริงๆนะเนี่ย4ดาบนะคะเป็นไพ่พระนะคะ10ไม้เท้านะคะแล้วก็เป็นไพ่6เหรียญนะคะเขาจะ action ไหมนะคะหญิงบอกเลยนะคนคนนี้นะคะเขาจะมาตามตื้อคุณในวันหนึ่งแน่ๆนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ช่วงนี้นะคะเพราะว่าอะไรนะคะคือคุณอาจจะบล็อกเขาไปหรือว่ามันอาจจะเขาอาจจะทำอะไรที่ทำให้ ละอายใจนะคะไม่สามารถที่จะกลับมาของง้อคุณในช่วงนี้นะคะแต่ว่าในอนาคตเนี่ยเขาอาจจะมี way ที่แบบสามารถง้อคุณได้หรือว่าเข้าหาคุณได้นะคะหญิงอยากจะรู้อีกนิดนึงว่าคุณจะ say yes ไหมนะคะในการจะได้คืนดีกันไหมขอ3ใบนะคะไพ่ King of Cups นะคะ The Fool นะคะ The Wheel of Fortune ขออีกใบหนึ่ง2ไม้เท้าไม่ตอบนะคะ9เหรียญนะคะโอเคหญิงได้คำตอบแล้วว่าคุณอาจจะ ignore เขานะคะคุณอาจจะไม่สนใจเขาอีกแล้วในวันนั้นคือเขาอาจจะ กลับมาช้าไปนะคะในวันที่คุณเข้มแข็งแล้วคุณก็ไม่ได้สนใจเขาอีกแล้วนะคะทั้งที่ก่อนหน้านี้เขาอาจจะเป็นฝ่าย